คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับ กระผมขอยกมือไหว้ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง เออ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเอ่อเกมผีอีกแล้วนะ เพราะว่าคนดูชอบให้กูตกใจไงเฮีย ชอบให้กูจังตกใจยังเลยอะแม่งไอ้เหี้ยกูใจจะวายนะมึงรู้ไหมฮะไม่ยิ่งอีสองตัวนี้นี่มึงอยากให้กูเล่นเกมเดินนันนะเดินนันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงนี่ มึงเจอเกมนี้น่ากลัวกว่าเดินนันนะมึงดูนะ อยากเห็นกูสะดุ้งใช่ไหมได้ เตรียมใจรอเลยคลิปนี้กูจัดให้กูสะดุ้งเต็มอิ่มมึงแน่กูบอกเลย ไป let's go ทุกคน เป็นกำลังใจให้ คนเทพสองพันสิบเก้า โอ้ my god ไอ้เหี้ยกูว่ามัน กูสะดุ้งแน่กูบอกเลยกูสะดุ้งแน่ๆ ไปยังไงวะโอ้เก็บหัวกะโหลก มันให้ตามเก็บหัวกะโหลกนะเว้ยทุกคน รู้ป่ะ เกมนี้มันให้ตามเก็บหัวกะโหลกโง่ๆนะ ไปจำ <laughs> ไปจำสแกร์พ่อมึงกูใจจะวายกูขอเล่นไกลๆหน่อยแล้วกัน นะ นะเดี๋ยวก็หาว่ากูตุ๊ดตุ๊ดเหี้ยอะไรล่ะ โอเค วิ่งไปเอ็กซิก เฮ้ยพ่อมึงตายแม่เนี่ยกูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย บอกมึงแล้วเนี่ยมึงจำสแกร์กูนะ ตลกอะ ตลก เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโดนตีแล้วเรียบร้อย หัวกะโหลกอะ เก็บหัวกะโหลก โง่มางี้กูก็ตกใจนะตกใจอะไรก็ไม่รู้นะ ตกใจแปลกๆอ่ะเออ เสียงเหี้ยอะไรนะ เสียงกูเด็ดหัวกะโหลกอ่ะ เสียงเหมือนคนวิ่งเพื่อนกูอ่ะ เพื่อนกูบอก วิ่งอยู่บนหัวกูนะเพื่อนกูบอก ไม่รู้กูเก็บหัวกะโหลก ไอสัตว์เอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนให้ กูจะไปไหนดีวะ ไอ้เฮียแล้วพี่มันก็โผล่มาอีกอะ อย่าโพ่กูขอร้องละกูจะตายสัตว์ กลัวนะเฮ้ยกลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะ อย่าวิ่งดื้อๆตื้อๆ พี่มึงโผล่มามึงทำไงวะ พี่อย่าโผล่มาเลย อย่าโผล่มานะ เอ็กเซ็กเอ็กเซ็ก ไอ้เหี้ยพ่อมึงไปอยู่ซะไกลเลย เฮ้ย กูเตรียมใจไว้ละ มึงมาเฮ้ยพ่อมึงตายแม่มึงเกิดอย่างนี้แม่มึงระเบิดตุ่มตามนี่สัตว์ เฮ้ยพ่อมึงตายแม่มึงเกิดอย่างนี้แม่มึงระเบิดตุ่มตามนี่เฮ้ย Hunter โอ้ Hunter มาโอ้ what the fuck โอ้ จู Hunter โอ้กูโดนตีตาย อะไรวะ จำตะแกกูแล้วก็ตีกูด้วยอะ จะไปยังไงล่ะ อ้าวแล้วที่ไหนวะ อ้าว เอาเฮ้ยบัก สัตว์เอ้ย เฮียมาแล้วเนี่ย เพื่อนกูโดนไอ้สัตว์เพื่อนกูโดน
Surprise, motherfucker.
Hunter หัวคุย ไอ้เหี้ย Hunter พ่อ แล้วมันเป็นมุมมองเงี้ยมันจะหนียากกว่าเดิมไอ้เหี้ย เนี่ยพ่อมึงเนี่ยกูหนีมากูเจอไอ้เหี้ย คุยออกไปเร็วๆตามกูอยู่เนี่ย เลิกแล้วบอก เฮ้ย เลิกแล้วบอก เฮ้ย เพลงมันดับ มึงยังตามกูอีกเลย ไอ้เหี้ย My friend พากูไปไหน My friends love me my friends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  love my friends my friends ไปไม่รอกูไอ้เหี้ย อย่าจำสแกกูอยู่ตรง อ่ะปุ่มเดินหายเลยไอ้สัตว์ ไปยังไง my friend เฮ้ยตกใจดำ มันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้ว ประตูเปิดประตูประตูกูรอด กูรอด ไอ้เหี้ย อูเย่เบเบ้ฆาตกรอูฆาตกรดูน่าเกลียดมากเลยเนี่ย เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่งครับ hunter ว้า มีพ่นพลังด้วยสัตว์จะตีเขาโดนหรือเปล่าครับ กูจะเจอผีปะวะ กูจะเจอจำสแก่ปะวะ ไอ้ที่กูเดินไปกูเจอผีนะกูไม่เล่นละเกมนะเอ้า อะไร มาทำไมทางตันวะเนี่ยโอ้ ไม่ไหว อันอะ เออสักทีสัตว์ เนียนนักนะมึงเนียนนักนะมึงไอ้ห่ามึงเก็บ ลองลองกดลองกด อ๋อเนาะอ้าว ไอ้เหี้ย อ้าวอัน มึงรอกูก่อน อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ้าวอ้าว ไอ้หนุ่มกะลีไปไหน รอก่อนรอก่อน ไอ้สัตว์หลอกกูน่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันเนียน มึงรอก่อนดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึง รอกูเหนื่อยนะไอ้สัตว์ มองไม่ค่อยเห็นเว้ย ไม่เสียงมันกุ๊บกับจังวะ นี่อีดำรอดออกมานะเฮ้ย เสียงมันแถวนี้นะ แถวไหนแล้ววะฮะ อ๋อไอ้เหี้ยมันคือแถบเว้ย วางแถบวางแถบ วางแม่งทั่วไอ้สัตว์วางแถบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแถบกูน่ะ น่ะติดวาร์ปไอ้สัตว์ วางมาอีกที วางมาอีกทีนะ กูเพิ่งรู้มึงวางแถบน่ะ วางแม่งอีกที ไอ้เหี้ยวางวางอีก วางอีก โอ้กูรู้ยังไงไปทางออกแม่งเลยดีกว่า โอ้เหี้ยบังกล้องมาตั้งนานไอ้สัตว์ กูไปแม่งทางออกนะ ตีติดแถบเอาอีกแต่กูให้อีกเอาสิบอันนะไอ้เหี้ยมึงดูแถบกูไม่จำกัดโกงแล้วนะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวเหี้ยมึงตัดหน้ากูอื้อหือ ไอ้ติ ไอ้เหี้ยมันให้ โอ้โห ง่ายมากเลยมึงนั่งเก็บต่อหน้ากูนะโอ้ มีว่าโอ้ยติด มึงดูตั้งแถบดิสัตว์ มึงไม่ติดแถบกูก็ว่ามึงโปแล้ว กูยังว่ากูโปกูวางแถบได้ไม่จำกัดไอ้เหี้ย มันติดตรงไหนสัตว์ ไหนวะมันติดตรงไหนวะ วาง โอ้กูเห็นแล้วกูต้อง อันน่ะหอยดำกูเห็นแล้ว ติดแถบกูอีก เอากูตั้ง โอ้โหต่อหน้าต่อตากูมองไม่เห็นกูก็เฮียละ ก็ชนะไปนะครับ ชนะ กูเล่นแล้วก็ชนะกูเก่งกูเก่งพอนะ กับเกมพีนะพอนะ ไปละ